สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวิไลแห่งโชคนะครับมื้อนี้ทางช่องเฮา สิพา FC ทุกท่านนะครับไปตามแนวทางตัวเลขของเซียนหนองบัวนะครับ ว่าแนวทางตัวเลขของเพิ่น นะครับสิไปทิศทางใดนะครับเอา พี่น้องเฮาครับ มาไปตามตัวเลขแนวทางของเซียนหนองบัวนำกันนะครับ ครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับขอกราบเรียนเชิญ FC ทุกท่านนะครับ มาติดตามตัวเลขแนวทางของเซียนหนองบัวนำกันครับ
จ้าพี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จ้า
สวัสดีครับ
จ้าพี่กับมื้อนี้นะคะสัมภาษณ์พี่อยู่สองช่องทางนะคะเนาะฉบาพารวยแล้วก็วิไลให้โชคนะคะ
ครับ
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 จ้าว่าสิพาแฟนคลับมาตามแนวทางนะพี่นะคะเนาะ
ครับ
จ้า พี่เฮ็ดแล้วแล้วเนาะค่ะสูตรแนวทางตัวเลขงวดนี้นะคะพี่
แน่เลยครับ
จ้า เป็นบนเป็นล่างแม่นบ่พี่หรือว่าแยกบนแยกล่างคะ
เป็นบนเป็นล่าง
จ้าเป็นบนเป็นล่างนะคะ เอาเป็นเลขวิ่งก่อนเนาะพี่เนาะ
เลขวิ่งนี่ ผมมันเหนือมาน้ำกันครับตัวนี้ผมจะจับคู่ให้เลยครับ
อ๋อจับคู่ให้เลยนะคะพี่
ครับ
จ้ะจ้ะเอาค่ะพี่คะ
เลขวิ่งก็คือ80
เลขวิ่ง8กับ0
มาเนี่ยมันเป็นเลขบนซึ่ง
ค่ะพี่
วิ่งบนมันมาครับพี่
วิ่งบน
ครับวิ่งบน
จ้ะ
ครับ
เนาะพี่เนาะ
มีสองตัวเลขบนแต่ว่ากลับเอา
ค่ะค่ะอ่ะ วิ่งบน8กับ0
04 04ตัวหนึ่ง
04
ครับ
ค่ะ
08 04แต่ว่าเลขล่างนี่มันจะมีอยู่44กับ28
ค่ะ 08 ค่ะ เลขล่างนี่ วิ่งตัวใดพี่
มันกัน โอ้มันก็ ซ้ำๆกันแหละมันก็4นี่4 4 4นี่แหละ
โอ้วิ่ง4นะคะเนาะ
ครับ
เลขล่างนี่มีสองคู่คือกันบ่คะพี่
สองคู่คือกัน
อ๋อค่ะ
แต่สิแถมเลขฝันให้ก็มี
โอ้ฝันมีเลขฝันพร้อมเนาะค่ะเนาะ
ฝันมันสิมีเลขกัน 915กับ78
ฝัน915กับ78
ครับ78
915 78เลขล่างวิ่ง4กับ44แล้วก็อีกตัวหนึงเป็นหยังก็พี่
28
28
คันอยากเบิ่งมันถือหรือบ่ถือก็
เอาค่ะพี่ก็ความฝันพี่ได้915กับ78พี่ฝันว่าจังไดเนาะค่ะพี่
ฝันว่าอันไปเก็บเห็ดได้ไปเห็ดปวก
ได้เฮ็ดปวก
ครับ
กับตัวนึงนี่ก็ฝันว่าเลี้ยงไก่
ค่ะ
ไว้มันบ่เป็นไก่น้อยเบิดบัดนี้หมาเลยมากัดมันนะ
อันที่ตี915นี่บ่พี่ฝันว่าได้เลี้ยงไก่นี่
ครับ
อ๋อค่ะ
ไก่มันก็เป็นไก่มีลูกแล้วมันบ่ออกแล้วก็หมาจะมากัดมันนะ
ค่ะ อ๋อ ก็เลยตีอัน
แต่ว่า915
915
ครับ
ครับ
แนวทางตัวเลขของพี่นี่อันพี่นักไปทางไหนแน่พี่
เน้นตัวใดคะพี่
180กับมัน04นี่ล่ะ
เรียกว่าบนนี้ฟันทั้งสองตัวเลยแม่นบ่ค่ะ
มัน ครับ
จ้ะล่างนี่ก็ถือว่าบ่หน่อยบ่หลายคู่เนาะพี่เนาะคันบนล่างก็เป็นเลขแค่4คู่หนึงเนาะค่ะ
ผมก็ให้ย้ำได้ก็ไม่เป็น4คู่เนี่ย
ค่ะก็เข้ามาจักงวดติดแล้วก็พี่
ได้ก็เข้ามาเรื่อยๆอยู่บาง90นี่905นี่ก็เข้ามาทั้ง3ตัว
อ๋อค่ะ
มันก็คิดได้อันแบบอันมา80กับ04นี่แหละ
อ๋อค่ะสิได้มาลักษณะเดียวกันเลยแม่นบ่ค่ะ
ครับ
อ๋อ
แต่ว่ามันขึ้นมันว่ามีฝันว่าได้ศูนย์ให้ อันซุ่มมันหมู่เล็กน้อยผู้บ่าวนั่นปีนถ้ำไปนี่แง่งจะถือเหล็กกันตั้งโทรทัศน์ว่ามันปีน จะเป็นบาดเป็นแผลหมดละ
อ๋อค่ะ แสดงว่าสิมีศูนย์แม่นบ่พี่งวดนี้ฝันว่าศูนย์คัก
ครับเรื่องว่าคิดว่ามันจริงเนี่ยมาศูนย์อยู่
อ๋อค่ะก็มัก04กับ08นี่มักเท่าๆกันเนาะค่ะเนาะ
ครับแต่ว่า00ผมก็ซื้ออยู่
อ๋อ
เพราะว่าเมื่อนั้นฝันว่าเห็นเป็นเงินใบลอยแดงๆ
ค่ะ ก็เลยซื้อ00
เออ
เพื่อเบิ่นเนาะพี่เนาะ
ครับ
ค่ะ เอาค่ะก็
มีเท่านี้ละ
ค่ะ เอาค่ะ ก็ขอขอบคุณขอบคุณนะคะ พี่เนาะค่ะเนาะที่แบ่งปันแนวทางนะคะ
ครับ
จ้า ขอบคุณหลายๆค่ะพี่คะ
ครับ ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
โชคๆรวยๆ
ค่ะ
ครับพี่น้องเฮาหลังจากรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขของเซียนหนองบัวนะครับ พี่น้องเฮา ครับตัวเลขแนวทางของเพิ่นนะครับ บ่ว่าสิเป็นสูตรคำนวณก็บ่ถือว่าหลายตัวนะครับ พี่น้อง ครับบ่ถือว่าหลายตัวครับ มันก็สิมีตัวเลขอยู่ สี่สุดบนล่างนะครับ พี่น้องเฮา นะครับสายวิ่งสายแล่นนะครับ พี่น้องเฮา ครับเป็นจังใดเฮาก็ไปติดตามตัวเลขแนวทางของเพิ่นนำกันนะครับ ได้มาแล้วนะครับ ตัวเลขแนวทางของเพิ่นนะครับเซียนหนองบัวนะครับ พี่น้องเฮา เอาครับตัวเลขชัดเจนว่าเนาะพี่น้องเฮาครับแคปหน้าจอไว้เด้อครับแคปหน้าจอไว้นะครับ บนเพิ่นวิ่งไปที่0กับ8นะครับ0กับ8นะครับเพิ่นก็เน้นให้2คู่พี่น้อง ก็มีอยู่04 08นะครับ ล่าง วิ่งไปที่4เม็ดเดียวนะครับ แล้วก็แนวทางตัวเลขของเพิ่นก็มี44แล้วก็28นะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางความฝันนะครับ ตัวเลขแนวทางความฝันก็มี915กับ78นะครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ บ่ว่าจะเป็น FC เก่า FC ใหม่เพิ่งเข้ามานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อสิบ่ พลาดข่าวสารเด็ดๆดังๆจากทางช่องเฮา นะครับวิไลให้โชคนะครับ ขอกราบขอบคุณขอบคุณ FC ใหม่ FC เก่าทุกท่านนะครับที่เขามาติดตามรับชม แนวทางตัวเลขนะครับ ของเซียนหนองบัวนะครับมือนี้ เอามาฝากตอน FC นะครับ เอาย้ำตัวเลขอีกรอบนึงครับ 0408 นะครับ แล้วก็วิ่งล่างไปที่4กับ44กับ28นะครับกับเลขความฝันเพิ่นกับ915กับ78นะครับพี่น้อง ตัวเลขถูกอกดนใจกับแคปหน้าจอไว้นะครับ ถ้าบ่มักกะผ่านนะครับพี่น้อง ครับแคปหน้าจอไว้ครับพี่น้องเฮา FC ทุกท่านนะครับ ครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้อง FC ทุกท่านครับ โศกๆมันๆร่ำรวยอยู่ดีมีแห้งมีความสุขความเจริญสวัสดีครับ